โอ้ย มาแล้ว <coughs> มาแล้ววัยรุ่น มาแล้ว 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 โอ้ย มายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวขอปิดเพลง อ่า ไอ้นี่ก่อน ปิดเพลงนี้ก่อน แล้วเรามาเปิดเพลงในเกมกันดีกว่า เอ้า ทำไมเพลงในเกมไม่มีวะ ทำไมเกมไม่มีเพลงอะ เดี๋ยวผมไปปิดมิกเซอร์ไว้ปะ อ่ะมิกเซอร์ก็ไม่ปิดนะ ทำไมเพลงในเกมไม่มีวัยรุ่น มิกเซอร์การตั้งค่าเสียงอะ อ๋อนี่ไงมาละ <laughs> ว่าไงทุกคนเสียงอะไรดังไปหรือเปล่า แบบนะเอาตรงประมาณแถวๆนี้น่าจะพอ เออโอเคได้ละคิดว่านะ มาทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ live stream ของ MORLHAM GAMER นะครับผมวันนี้ เราไม่เล่น Limbus นะแต่มาเล่นเกมพี่ของ Limbus เนาะอย่าง Library Arena เพราะว่าเขามีภาษาไทยเขาไม่ใช่มีภาษาไทยดิเขามี mod ภาษาไทยมาแล้วเนาะจากทีมอ่าคนสร้างแปลอ่าไทยเนาะอืมจากทีม mod ทีมแปลทีมไทย มาแปลทีมเขามาแปลภาษาไทยไว้ให้นะ เราก็วันนี้เราก็จะมาเล่นไม่รู้ว่าจะเล่นจบไหมแต่ว่าจะเล่นไปเรื่อยๆพยายามไปเล่นให้จบเลยกันเอ้าทำไมไลฟ์หมุนวะ แบบนะ ไลฟ์หมุนได้ไงเนี่ย หายยังโอเค น่าจะหายแล้วมั้งโอเคมามามา สวัสดีทุกคนด้วยครับผมสวัสดีคุณฟูยุสวัสดีคุณทัวซ่าและก็สวัสดีคุณมาร์คมาร์คด้วยครับผม ยินดีต้อนรับมา มาเริ่มกันเลย เริ่มเล่นใหม่นะ คุณต้องการลบ save ปัจจุบันและเริ่มใหม่ได้ไหมลบเผยเฮียปัจจุบันปกติไม่ได้อะไร จริงไหมจริงดิ จริงอะไรก่อนเดี๋ยว ไม่ถึงแบบที่ผมหนี Limbus นะใช่จริง Limbus เกมกากครับผมนี่ผมมาเล่นเกมเทพดีกว่า อะไรเนี่ยฉันออกมากลางถนนพร้อมสองมือที่ล้วงกระเป๋าฉากที่หนึ่งเรื่องเล่าขำขันนี่เขามีแปลไทยด้วยนะเว้ย <laughs> สวัสดีอีกรอบนะครับ สอะไรวะเนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยครับคุณทูยุสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับ เรื่องเล่าขำขันฉากที่หนึ่ง
아직 이곳을 나갈 수는 없어.
อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก โอ้โห สุดท้ายฉันก็ต้องสุดท้ายฉันก็ต้องออกไปจากที่นี่ได้ไม่ได้สักทีเสียงจะลาปะเนี่ย
끝 까지 나는 자유롭지 못하네.
ทั้งๆที่ทุกอย่างมันก็จบไปแล้วฉันก็ยังไม่ได้เป็นอิสระสักทีอ่ะเออนี่จะเอกเจล่ามั้งเสียงนี้
분수에 맞지 않는 꿈을 품어서는 안 된 다는 거 야?
โดนหลอกอ่ะโดนหลอกปกโดนปกหลอกกันแล้วอ่ะ <laughs> มีแต่ไอ้นี่เนาะเราเล่น library ไว้รอบเนี้ยคือบัตเกมกากอ่ะ อะไรวะเนี่ย แต่ แค่จะไม่ได้อะไรวะเนี่ย แค่จะใฝ่ฝันถึงเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมฉันยังทำไม่ได้เลยฉันยังไม่มีสิทธิ์เลยเลยไงโอ้โหอ่านยากในเนี่ยภาษาไทย
젠장 파 란
อ่าดูแลนมาละบ้าเอ้ยใหญ่น้ำตาอินสีอะไรวะเนี่ย ใหญ่น้ำตาสีม่วงนั่น
이딴 방식으 로 일을 처리할 줄이야.
เพอร์เพิลเทียเนาะ ไม่นึกเลยว่าใหญ่นั่นเนี่ยจะเล่นจะจะจะเล่นวิธีนี้อ๋อ
뭐가 어떻게 된 거야? 이 연기들은 뭐고?
แล้วนี่มันบ้าอะไรเนี่ยทำไมมีแต่ควันเต็มไปหมดเลยวะ
하, 믿을 수밖에.
เฮ้อ มีแต่ต้องเชื่อใจนั่นสินะนี่พี่โรแลนด์เรา ตื้อ
한 번만 말할게.
ฉันจะถามแกเพียงครั้งเดียวนะ
난 복잡하게 돌려서 말하는 것을 정말 싫어해.
ฉันเกลียดการพูดวกวนอ่ะหรือการพูดอ้อมค้อมนอกประเด็น
그러니까 괜히 말 늘 리지 말고 묻는 말에만 대답 해.
นี่ไงเจล่า ดังนั้นอย่าพยายามพูดมากแล้วก็ตอบคำถามฉันมาซะ
물론 질문도 하지 마.
เดี๋ยวผมเปิด auto ได้ไหม อันนี้ยังเลยอัตโนมัติอยู่เอาอ่านไปสิแกมาจากไหน
넌 어디 서 그리 고 어떤 목적을 가 진 채
มาที่นี่ได้ไงและก็มาเพื่อจุดประสงค์อะไรนี่แองเจล่า
이곳에 어떻게 들어왔 지?
뭐야?
เดี๋ยวก่อน
넌 누군 데?
แล้วเธอเป็นใครโอ้ยแม่งเอ้ยทำไมอยู่ๆถึงรู้สึกคลื่นไส้วะเนี่ย
아, 메스꺼 울렁거리 는 거.
โอ้ย โอ้ยขากู โรแลนด์ โอ้ยขากู
난 경고 했고 넌 어 겼어.
ฉันเตือนแกแล้วอ่ะ แต่แกก็ยังล้ำเส้นอ่ะงั้นฉัน
다시 한번 물어볼게.
งั้นฉัน งั้นฟังที่ฉันถามอีกรอบนะ
넌 어디 서
แกมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะมาจากไหนและมาที่นี่เพื่ออะไร
그리고 어떤 목적으로 이곳에 그 리고 어떻게 들어 왔지?
ที่โรแลนด์ ฉันก็แค่เดินเล่นไปมาแค่นั้นเองอ่ะแล้วจู่ๆก็โผล่มาที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้
그 냥 길을 걷다가 정신을 차려보니 여기였 어.
ป้าชิปเลือดที่ขาขวาฉันนั้นมันไหลไม่หยุดเลยขอละ
어떻게 들어왔는지 몰 라. 진 짜
ฉันไม่ได้บุกรุกอะไรหรอก
오른쪽 다리에서 피가 줄줄 나오잖아.
ฉันอยู่ที่นี่อ่ะ ฉันอยู่ที่ไหนฉันยังไม่รู้เลย
이런 영문 도 모르는 곳에 올 생각은 전혀 없었다고.
โรแลนด์บอก
난 오후 한 시쯤에 대충 일 어나 서 무 작정 십삼 구 골목 어 딘가를 걷고 있었고,
ฉันตื่นมาราวๆบ่ายโมงแล้วฉันก็ไปเดินแถวถนนถนนเขตยี่สิบสามอะ
이왕 나온 김 에 목적 지도 있으면 좋겠 다 싶어 서 이 번 주 스 페셜 샌드위치를 판다는 햄햄팡팡 이라는 곳에도 들리려고 했어.
และไปสูดอากาศฉันก็เลยอยากกินอะไรที่แฮมแฮมแฮมปังสักหน่อยเนาะ เห็นเขาว่าตอนนี้เขากำลังขายแซนด์วิชสูตรพิเศษของสุดสุดสัปดาห์อยู่
아무 튼 당장에 빠져나갈 돈은 없 지, 일거리는 없지.
อย่าว่างั้นว่างี้เลยนะคุณผู้หญิงค่านี่ค่านี่ฉันก็ต้องจ่ายอ่ะงานเงินก็ไม่มี
일 인 사무소 라 해도 나 혼자 서 어떻게 든 먹고 살.
แค่พยายามทำตัวเป็นพนักงาน โอ้
너무 길게 말했어. 다음엔
พูดไปเยอะเกินไป
나머 지 왼쪽 팔과 왼쪽 다리야.
เลิกเหลวไหลได้แล้ว ไม่อย่างนั้นนะครั้งต่อไปจะเอาแขนซ้ายแกไปด้วย
목적 도 없고 이곳으로 오게 된 방법도 모르는 애라.
แกไม่มีแม้แต่จุดประสงค์และไม่รู้ว่าตัวเองเข้ามาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
넌 누구지?
아,
แล้วตกลงแกมาทำอะไร
그냥
กูก็แค่ fixer กากๆทั่วไปอ่ะตามถนนที่หนทางนั่นแหละ
평범 한 밑 바닥 해 결사 야.
ที่นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย
대체 뭐 냐 너
แล้วเธอเป็นใครกัน
넌 누 구고?
โดนแน่ โอ้โหเฮือโอ้ไม่เอาหน้าอีห่า เอาคราวนี้เอาเหมาทั้งแขนทั้งขาเลยเหรอ ไม่เห็นแฟร์เลยอะ
두 개를 가져가 버리는 건 반칙이잖아.
โอ้เจ็บขา เจ็บแทนโรแลนด์ไปหมดแล้วมั้งน่ะ
질문은 내가 해. 이름은?
ฉันเป็นคนถามอะตอบฉันมาว่าเพื่ออะไรอะชื่ออะไร
롤랑.
โรลัง
좋아. 이곳은 도서관이야.
ดียินดีต้อนรับเข้าสู่หอสมุด
그리고 아 직 손님을 받기 전이지.
พวกเรามีหน้าที่รับแขกที่เข้ามาแต่จู่ๆนายก็โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอะ
그런 데 네가 갑자기 튀어나왔 어. 이곳에 초대받지 않은 손 님은 절 대 들어올 수 없도록 설계하느 라 많 은 수고가 들었 는 데 말이야.
กว่าฉันจะออกแบบแต่ละอย่างในหอสมุดนี้อะ ฉันอุตส่าห์ทำให้แน่ใจก่อนนะว่าแขกที่จะไม่แขกที่ไม่ได้รับเชิญจะเข้ามาได้อะ
젠장,
อืม บ้าเอ้ยแขกกับฉันน่ะที่มี
내 팔 다리가 장생 미천이었 는데 새로 구할 돈도 담보도 이제 없단 말.
อ่านไม่ทันเลยเว้ย <coughs> บ้าเอ้ยแขนกับขาของฉันน่ะที่มีอยู่ก็มีแค่แค่นี้ฉันไม่มีเงินหรือของไปไปจำนองเพื่อเอาคือเอามาซื้อเพิ่มได้อีกแล้วนะเฟ้ยไอ้แขนขาแกเออ
기절 했군.
หมดสติไปแล้วสินะหลับไปเลยโรแลนด์เรา
일어나.
หลับเลย ตึ๊กทีหนึ่งตื่นได้แล้วเฮ้ย
내 다리,
เฮ้ย
내 팔.
ขาฉันกูแขนก็ด้วย
뭐야?
เฮ้ย
멀쩡하 게 붙어있잖아.
เดี๋ยวสิ มันต่อติดกันได้ยังไงวะเนี่ย
이걸로 다시 팔을 휘두르고 걸을 수 있을 거야.
เธอน่าจะขยับแขนขาตัวเองได้แล้วใช่ไหมล่ะ
전에 몸보다 더 쓰기 편하도록
และฉันยังดัดแปลงร่างกายของเธอนิดหน่อยอ่ะ
몇 가지 재구성을 해 두었어.
เพื่อให้เธอสามารถขยับตัวได้คล่องแคล่วขึ้นด้วย โอเค
네가 무단 침입을 하기는 했지만
ถึงแม้ว่าเธอจะบุกรุกเข้ามาหอสมุดของฉันอ่ะแต่ตัวฉันเองอ่ะกลับเอาแขนขาเธอไปโดยที่ไม่ได้ยินยอมเช่นกันอ่ะ
내가 일방 적으로 앗아 갔으니 그에 대한 사과의 표시야.
ดังนั้นฉันเลยทำแบบนั้นเพื่อให้เป็นการเพื่อเป็นการขอโทษ ว้าว เป็นการขอโทษ เอาแขนขาคืนเนาะ หลังจากที่ดึงแขนเขาออก
난 인내 심이 많 고
เองก็ทำเองไม่ใช่เหรอโรเอเยล่า
자상하 거든.
โรแลนโดนต่อย <laughs> ทำไม่ได้นะตอนเนี้ย ฉันนี่ก็เป็นคนที่ใจเย็นแถม ฉันนี่ก็เป็นคนที่ใจเย็นแถมยังใจกว้างดีอีกด้วยใช่ไหมล่ะ ว่างั้นแม่ โอ้โห จ้ะ
인내심이 많기는 개뿔.
โอ้
이걸 고맙다 고 해야 하는 거야?
ใจเย็นกับผีเนี่ย นี่ฉันต้องขอบคุณใช่ไหมเนี่ย
그리고 그 뭐 냐,
เออแล้วเนี่ย ไอ้ที่เตือนกันไปตอนแรกอ่ะนี่มันถือว่าไม่นับแล้วใช่ไหมเนี่ย
아직 도 경 고가 유효한 건 아니지?
그래. 네가 기절해 있는 동 안
ไม่อ่ะไม่อีกแล้ว
나도 몇 가지 생 각을 해 봤거든.
ในตอนนี้อ่ะที่ ในตอนที่เธอสลบอยู่อ่ะ มันทำให้ฉันคิดอะไรได้นิดหน่อยอ่ะ
결론은 이거야.
และข้อสรุปของฉันก็คือ
너는 이곳에 서
เธอต้องอยู่ด้วยฉัน
나를 도 와줘야겠어.
เธอจะต้องอยู่กับฉันช่วย เธอจะต้องอยู่ช่วยฉันที่นี่ หืม
뭐?
อะไรอ่ะ
요 즘 조직에서는 이런 식으로도 납 치를 하는 건 가?
ฮะ เดี๋ยวนี้พวกซินดิเคตมันลักพาตัวกันคน
아니면 이곳은
มันลักพาตัวกันแบบนี้แล้วเหรอ
날개 좀 한 곳이야?
หรือว่าต้องเป็นหนึ่งใน หรือว่าเป็นหนึ่งในพวกเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในพวกของวิง
특이점 연구 실험 대상자들을 여기 저기서 납치한 다고 하 는데
ฉันได้ยินข่าวลือมาว่าพวกนั้นน่ะลักพาตัวผู้คนไปทดลองเกี่ยวกับ Singularity อะไรสักอย่างด้วย ไม่ใช่
내가 아 는 사람도 그런 실험의 피해로 차원 을 넘나 들게 됐 다고.
ไอ้เจล่าไม่ใช่ Singularity ที่เขตหรือไอ้นี่ไม่ใช่วิงเว้ยโรแลนด์ มีคนที่ฉันรู้จักอยู่อะกระโดดข้ามมิติไปมาได้อะเพราะผลข้างเคียงที่ได้จากการทดลองนั่นแหละ อ๋อ เจ๊นั่นน่ะนะ
아, 결국 내 팔자 가 그 렇지.
โอ้ยเนาะ นี่ฉันจะโชคร้ายไปถึงไหนวะเนี่ย
여기 는 도서관이야.어 떤 조직을 말하 는지 모르겠지 만
ที่นี่คือหอสมุด แล้วฉันก็ไม่รู้จักไอ้ซินดิเคตที่เธอพูดถึงหรอกนะ
적어 도 난 기 는 아니 야.
และที่แห่งนี้อย่างน้อยๆก็ไม่ใช่วิงอะไรนั่นด้วย
관 심 없어.
ถึงจะล่ารู้จักวิงเนาะโอเค
뭐든 간에
จะเป็นยังไงก็ช่างเถอะสุดท้ายฉันก็ต้องติดอยู่ที่นี่ใช่ไหม
난 여기에 갇 혀서 무언가 를 착 취당해야 하는 거지?
เพื่อเป็นค่ารับใช้ของเธอ เพื่อที่จะเป็นค่ารับใช้ของเธออยู่นี่ด้วยแล้วใช่ไหมอืม
그래.
ใช่
너를 살려두는 이유는 두 가지야.
ใช่ ที่ฉันปล่อยให้ที่ฉันปล่อยให้เธออยู่ที่นี่ต่อ เพราะมีเหตุผลด้วยกันสองอยู่สองประการ
첫 번째,
ประการแรก
초 대받지도 않았는 데 이 곳에 들어온 것에 대한 분석이 필 요해.
ฉันอยากจะตรวจสอบว่าเธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไงอ่ะโดยที่ไม่ได้รับคำคำเชิญอ่ะ เออ คือโรแลนด์มันอยู่ดีๆก็โผล่มาเองจะล่าสงสัยไง
이유 도 모르고 너를 밖으로 내보내거 나 살려두는 건
การส่งเธอกลับไปอ่ะหรือว่าละเลยเธอที่โดยโดยที่ไม่รู้สาเหตุอะไรเลยแบบเนี้ย
도서관에 있어서 크나 큰 위 험 요소 야.
มันอาจจะนำมาสู่ภัยของหอ อาจจะนำภัยมาสู่หอสมุดของฉันได้ อืม
뭐, 이제 너도 내 허가 없 이 나갈 수 없는 몸 이지만.
แต่ถึงเธอจะขอฉันไปอ่ะฉันก็ไม่ให้ออกไปอยู่ดี
두 번째, 난 이제부 터 도시 에 대한 책을 얻으며
เอา ประการที่สองอ่ะ ต่อจากนี้ฉันจะเริ่มรวบรวมหนังสือของนครนี้
단 하나의 절대적인 책을 구 할 거야.
เพื่อตามหาหนังสือเล่มหนึ่งที่สมแบบสมบูรณ์แบบที่สุด อืม
이 과정을 도와주면 돼.
ซึ่งเธอจะต้องเป็นผู้ช่วยของฉัน อ้าวโรแลนด์เสร็จแล้วได้งานละ
넌 도시에서 살고 있는 인간이 니까
เนี่ยยังอยากได้งานอยู่ไหมเหรอ
여러 가지 도움이 될 거라 기대하고 있어.
เนื่องด้วยตัวเธอเป็นพลเมืองของนครนี้มาก่อนอ่ะ ฉันหวังว่าเธอจะเป็นประโยชน์กับฉันได้บ้างนะ
하,
กะไว้แล้ว
언 젠가 이렇게 될 줄 알았 어.
สักวันสักวันอ่ะเรื่องแบบนี้มันต้องเกิด
쥐도 새도 모르게 사 람들은 사 라지 고
ผู้คนผู้คนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอ่ะพอมาเจออีกทีก็เหลือแค่ก้อนเนื้อไปซะละ
고깃덩이가 돼서야 발견되 고 그러 니까. 조심성도 없고 운도 없는 녀석들 이라고 비웃었 는데
ที่แรกฉันก็แอบขำประเภทเอ ที่แรกฉันก็แอบขำอ่ะคนประเภทที่ไม่ระวังตัวจนตัวเองต้องโชคร้ายอ่ะ
막상 당해보니 이 건 조 심성이고 뭐고 전혀 상 관도 없는 애 였 네.
แต่ฉันเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกมันไม่เกี่ยว ฉันเข้าใจแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับอ่าการระวังตัวหรือว่าโชคร้ายอะไรเลย คือนี่มาแบบแวบเดียวแล้วก็แวบเดียวจริงๆอ่ะ
목 숨 에 대해서 는 걱정하지 마.
<laughs> แวบเดียวจริง
너는 이곳에서 내 가 허락하 지 않는 한
อย่าไปใส่ใจเลยชีวิตตัวเองอย่าไปใส่ใจเรื่องชีวิตตัวเองนักนักเลยอ่ะอืมตราบใดที่ฉันไม่อนุญาตให้เธอก็ยังตายไม่ได้โอเค
죽을 수 없 어.
젠장,
เป็นแต่ตายยังตายไม่ได้โรแลน
미 치광 연 구소 같 은 부류였나?
บ้าเอ้ยนี่ฉันต้องเป็นหนูทดลองในห้องในห้องแลบสุดเพี้ยนแน่ๆเลย
산채로 옥수수랑 태엽 같은 걸 뱃속에 쑤셔넣고
เธอเป็นพวกชอบใส่อะไรสุ่มๆอย่างเช่นเมล็ดข้าวโพดและใส่
입에서 팝콘을 쏟는 팝콘 기계 인간 같 은 걸 만들려고?
อ่าแป๊บนึงนะเธอเป็นพวกชอบใส่มาอ่าเดี๋ยวนะ ลิ้นพันเธอเป็นพวกชอบใส่อะไรสุ่มๆอย่างเช่นเมล็ดข้าวโพดและใส่เครื่องจักรลงเข้าไปในท้องคนใช่ปะ และคิดว่าและคิดว่ามันจะกลายเป็นเครื่องจักรทำป๊อปคอร์นพ่นป๊อปคอร์นออกมาได้ทำนองนั้นเหรอ ไอเฮียโรแลนด์กวนตีน
아,진짜 꽝 중에 꽝이구만.
สุดจะบรรยายแล้วนั่นนั่นน่ะ
그냥 깔끔하게 죽여주는 게 더 나을 텐.
ถ้าฉันเลือกได้กูกูขอยอมตายดีกว่า
앞으로도 또 그런 개소 리를 하 면
ถ้าแกถ้าเธอยังพูดถ้าเธอยังพูดจาไร้สาระแบบนั้นอีกสักครั้งอ่ะ
그 말대로 팝 콘 기계 인 간이라는 것으로 만들어 줄게.
ฉันยินดีจะเปลี่ยนให้เธอเป็นมนุษย์เครื่องประทับป๊อปคอร์นแบบที่เธอขอได้เลยนะ
난 말 같지 도 않은 소리에 일일이 반응하 는 개짓 거리를
เอาเลยโรแลนเป็นเลยเครื่องของเครื่องทำป๊อปคอร์นอ่ะ ฉันฟังที่เธอใส่ระยายมามากพอแล้วมันน่ารำคาญอ่ะมันน่ารำคาญมากนะที่ฉันต้องมาตอบคำถามของเธอเนี่ย
너무나도 오래 반복 해왔 거든.
죄송합니다.
โทษทีครับผม
정식으로 인사를 할 게.
นี่แองเจล่าแบบนั่งลงเก้าอี้แล้ว ขอให้ฉันได้แนะนำตัวหน่อยนะอย่างเป็นขอให้ฉันได้ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีก็แล้วกัน
내 이름은 엔젤라.
ฉันชื่อว่าแองเจล่า
이 도서관의 관장이 자
เป็นหัวหน้าบรรณารักษ์และผู้อำนวยการหอสมุดแห่งนี้
사서야.
director
엔젤라.
แองเจล่าเป็นชื่อดีๆนะอืม
조- 그래서
เอาเมื่อกี้เพลงเหรอ
내가 뭘 해야 하는데?
แล้วผมต้องทำอะไรบ้างล่ะครับ
도서관에 초대된 손님을 응대해 주면 돼.
หน้าที่ของเธอก็คือการต้อนรับแขกที่ถูกเชิญเข้ามาในหอสมุด
내가 고심해서 작성 한 초대장 으 로 손 님을 부를 거고,
ฉันจะพิจารณาอย่างรอบคอบว่าจะเชิญแขกท่านใดเข้ามาและเขียนคำเชิญเอง
넌 초대에 응해 이곳으로 오는 손님을 접대하면 되 는 거야.
หลังจากนั้นน่ะเธอก็แค่คอยรับแขกที่ฉันตอบคำตอบที่เขาตอบรับคำเชิญเข้ามา เมื่อพวกเขาเข้ามาถึงหอสมุดโอเค
넌 실제로 도시에서 살았고
เห็นว่าเธอเคยเป็น fixer มาก่อนนี่
해결 사까지 했다고 했 으니까
ไม่ว่าจะมีแขกแบบไหนเข้ามาเธอก็ต้องรับมือได้ดีกว่าฉันแน่ๆหมายความว่าโรแลนด์
다양한 손님을 더 능 숙하 게 접 대할 수 있겠 지.
뭐 그래봐 야 퇴물이 된 구급 해결사지 만 말이 야.
จะสู้เป็นไง แกสู้เป็นเนาะอืมเพราะแกเป็น fixer ผมมันก็แค่ fixer เกรดเก้าตกอับเองนะ เออเดี๋ยวก่อน
접대라는 것은 뭐야?
ไอการต้อนรับเนี่ยมันยังไงกันวะ
바람잡 이나 웨 이터 같은 일이라도 하는 거 야?
คือผมต้องสวมบทบาทเป็นคนชงกาแฟให้แขกกันหรอ
말 그대로 늑장한 손님들을 상대해주 면 돼.
ง่ายมาก เธอก็แค่ต้องใช้วิธีเน้นแรงกายเสียหน่อยเพื่อจัดการแขก
물론 물 리적 인 의 미에 서.
เอา
도서관이 손님들에 게 시련을 주면
คือกระทืบแขก
그 과정에서 책이 펼쳐지기 마련이야.
หอสมุดแห่งนี้มอบบททดสอบให้แก่แขกที่เข้ามาและหนังสือที่จะถูกเปิดขึ้นในกระบวนการอ่ะ ที่จะถูกเปิดขึ้นในกระบวนการนี้
시련을 극복한 손님은
แขกผู้ที่ก้าวข้ามบททดสอบไปได้จะถือว่าสมควรได้รับหนังสือของพวกเขาไปอืม
책을 얻을 자격이 있는 거 지. 응대하는 과정에서
แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวเธอเองอาจจะตายในระหว่างการต่อต้อนรับด้วย
네가 죽더 라도 그 건 잠 시뿐. 도서 관이 폐관 하면
ซึ่งเพียงชั่วคราวเท่านั้น
넌 다시 일어 날 거니 까 걱 정하지 마.
ที่เธอจะตายอ่ะเธอจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งเมื่อหอสมุดปิดทำการแล้ว
이곳에서는 내 허락 없이 잠들 수 없으 니까.
ฉะนั้นจะไม่มีใครได้พักผ่อนโดยที่ฉันไม่ได้รับอนุญาต โอเค
너 혹시 해결사한테 무슨 환산 같은 거 있어?
นี่คุณคิดว่าพวก Fixer มันจะร่ายเวทเสกคนให้กลายเป็นไก่ได้ได้ไงอ่ะ
그것도 구급 해 결사한테? 난 그렇게 다 재다능 한 해결 사가 아니 야.
จะคาดหวังอะไรกับ Fixer เกรดเก้ากันอ่ะ ผมไม่ได้เก่งอย่างที่คุณคิดหรอก
내가 할 바는 아니지.
ขี้โม้อะโรแลน
매뉴얼은 준비해뒀으니까
นั่นก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของฉันนะฉันเตรียมคู่มือให้เธอฉันเตรียมคู่มือให้เธอเรียบร้อยแล้วอ่ะหยิบไปอ่านซะและไปทำความเข้าใจด้วยตัวเองจริงนะ
방법은 적당히 찾아봐.
음, 읽어보니 대 충 뭔진 알겠어.
อ่าฮะ ผมว่าผมพอจับใจความได้แล้วแหละ
그래서 이 초대 장은
แล้วคำเชิญเนี่ยปกติมาทำงานยังไงหรอ
어떻 게 보내 주는 거야?
초대장을 펼쳐놓고
เปิดหน้าคำเชิญสิจากนั้นลงทะเบียนหนังสือที่เธอต้องการใช้ในการต้อนรับแขกอ่ะอืม
손님들에 게 대접 할 책을 등록하 면 돼.
그러면?
แล้วต่อจากนั้นล่ะ
초대장은 자연스럽게 전달될 거 야.
คำเชิญจะถูกส่งไป
준비된 책이 필 요한 손 님들에게.
คำเชิญจะถูกส่งไปยังผู้ที่